สวัสดีค่ะพบกับรายการมาดามพามู ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเรามีสถานที่สำหรับสายมูมาแนะนำกันดีกว่าแต่ถ้าว่าสถานที่ที่เราจะแนะนำในวันนี้ค่ะเชื่อว่าสำหรับสายมูต้องรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่สำหรับวันนี้ค่ะทางมาดามพามูจะมาแนะนำสถานที่เหล่านี้ให้สำหรับสายมูมือใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าไปกราบไหว้สักการะอาจจะเพียงแค่เคยขับรถผ่านหรือเดินทางผ่านในสถานที่แห่งนั้นค่ะมาเริ่มสถานที่แรกเลยค่ะนั่นก็คือพระพิฆเนศตรงแยกห้วยขวางนั่นเองค่ะองค์พระพิฆเนศค่ะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงตรงแยกห้วยขวางสามารถเดินทางไปกราบไหว้สักการะบูชาได้สำหรับการเดินทางมาค่ะแนะนำเป็นรถสาธารณะดีกว่าหรือว่าจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS MRT ก็ได้ค่ะจะสะดวกกว่าสำหรับของที่ใช้ไหว้องค์พระพิฆเนศค่ะก็จะมีน้ำแดงนมสดธูป5ดอกเทียน1เล่มค่ะพวงมาลัยดาวเรืองและขนมลาดูโมทกะค่ะซึ่งของเหล่านั้นค่ะที่จะนำไปไหว้องค์พระพิฆเนศสามารถซื้อได้ที่ข้างหน้าตรงนั้นเลยค่ะนอกจากจะขอพรองค์พระพิฆเนศแล้วค่ะอย่าลืมไปขอพรหนูบริวารขององค์พระพิฆเนศด้วยนั่นก็คือหนูมุสิกะนั่นเองค่ะเป็นบริวารขององค์พระพิฆเนศวิธีการขอพรก็คือให้เอามือค่ะปิดที่หูข้างซ้ายแล้วก็ซิบที่หูด้านขวาค่ะอย่าลืมกระซิบหูพี่หนูกันด้วยนะคะสำหรับของที่นำมาถวายหนูบริวารขององค์พระพิฆเนศนั่นก็คือสร้อยมุกนั่นเองค่ะ นอกจากสถานที่ตรงแยกห้วยขวางจะมีองค์พระพิฆเนศแล้วก็หนูมุสิกะแล้วยังมีองค์เทพองค์อื่นๆอีกด้วยใครที่เดินทางไปกราบไหว้องค์พระพิฆเนศก็สามารถกราบไหว้เทพองค์อื่นๆได้ด้วยเช่นกันค่ะและสถานที่ที่2ที่เราจะมาแนะนำกันก็คือพระพรหมตรงแยกราชประสงค์นั่นเองค่ะท้าวมหาพรหมค่ะเป็นหนึ่งในเทพสูงสุดที่เป็นผู้สร้างค่ะตามความเชื่อแล้วตามศาสนาพราหมณ์พระพรหมคือผู้สร้างในทุกๆสิ่งค่ะเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่จะดลบันดาลทุกอย่างให้เป็นไปได้ด้วยดีตามปรารถนาค่ะและโด่งดังมากโดยเฉพาะในเรื่องของการขอพรการงานการเรียนและธุรกิจค่ะถึงขนาดที่ว่านักธุรกิจใหญ่ของประเทศจีนสิงคโปร์และฮ่องกงต้องบินมากราบไหว้องค์ท่านถึงเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะส่วนพิกัดขององค์พระพรหมค่ะอยู่ที่ข้างโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพเปิดให้เข้าชมหรือกราบไหว้ค่ะ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครึ่งของที่ควรนำมาไหว้ก็คือธูป12 ดอกเทียน1เล่มพวงมาลัยดาวเรือง4พวงค่ะและผลไม้ค่ะสิ่งที่ห้ามนำมาถวายเลยคือเนื้อสัตว์ทุกชนิดค่ะและควรไหว้ให้ครบทั้ง4ด้านด้วยค่ะเนื่องจากพระพรหมมี4หน้านั่นเองค่ะ และสถานที่สุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันนั่นก็คือหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะจะมีประดิษฐานอยู่2รูปก็คือองค์พระตรีมูรติแล้วก็องค์พระพิฆเนศนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำองค์พระตรีมูรติสำหรับสายขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักหลายคนก็เคยมารีวิวค่ะว่าไปขอพรพระตรีมูรติแล้วก็ได้สมหวังในความรักจริงๆค่ะซึ่งพระตรีมูรติค่ะเป็นเทพแห่งความรักที่อยู่คู่กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์มาอย่างช้านานค่ะมีความเชื่อว่าการไปไหว้พระตรีมูรติและขอพรจากท่านจะทำให้ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตความรักและหน้าที่การงานค่ะและส่วนมากเนี่ยคนจะไปขอพรในเรื่องของความรักกันซะส่วนใหญ่ค่ะซึ่งพิกัดขององค์ท่านค่ะก็อยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ด้านหน้าเลยเปิดให้เข้าชมหรือว่าเปิดให้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาค่ะตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนของไหว้ค่ะควรเป็นดอกกุหลาบสีแดง 9 ดอก หรือพวงมาลัยกุหลาบ 1 พวงค่ะ พร้อมธูปสีแดง 9 ดอก เทียนสีแดง 1 เล่มค่ะ ผลไม้มีสีแดงน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวนมสดของหวานต่างๆ ห้ามถวายของคาวค่ะ เวลาที่ดีที่สุดในการไปขอพรคือวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่มครึ่งเพราะหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นเวลาที่เทพเจ้าลงมายังโลกมนุษย์นั่นเองค่ะและนอกจากจะมีองค์พระตรีมูรติแล้วยังมีองค์พระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่ข้างๆกันสำหรับการไหว้หรือว่าขอพรองค์พระพิฆเนศตรงลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ของที่ควรนำไปไหว้ก็คือธูป9ดอก เทียนดอกไม้สด นมสด ขนมหวานรสอ่อน ผลไม้ธัญพืช เช่นข้าวกล้องค่ะ ห้ามถวายเนื้อสัตว์ หรือว่าขนมอาหารที่มีส่วนประกอบของไข่เด็ดขาดค่ะ ส่วนการเปิดให้เข้าบูชาหรือว่ากราบไหว้ก็ 24 ชั่วโมง เช่นเดียวกับพระตรีมูรติเลยค่ะ ก็จบลงที่เรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ตามสถานที่เราแนะนำกันในวันนี้เลยค่ะสำหรับสายมูท่านไหนที่ต้องการเดินทางไปกราบไหว้สักการะบูชาค่ะ แนะนำให้เดินทางด้วยรถสาธารณะหรือว่า BTS MRT จะสะดวกกว่าค่ะ ยังไงก็ต้องขอฝากรายการมาดามพามูด้วยค่ะ มีทุกวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ทางแฟนเพจ Facebook มาดามเมาแล้วก็ YouTube Madame Channel แล้วก็โซเชียลอื่นๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้ทางมาดามพามูต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ